เป็นการสอบ lab ปฏิบัติของ Electronic Lab นะครับ หรือเรียกเล่นชื่อเล่นๆว่า Lab กลิ้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่า Lab กลิ้งคืออะไร อ่าเดี๋ยวขั้นต้นก่อน เราแบ่งพวกเราเนี่ยเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง แล้วก็สุดท้ายเป็นกลุ่มสามนะครับ โดยกลุ่มละสามสิบสองคน ซึ่งสามสิบสองคนนั้นแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกสองกลุ่มก็คือกลุ่ม A กับกลุ่ม B ใช่ไหมครับ อย่างละสิบหกคนตามรายชื่อนี้ อ่า ทุกคนดู อ่า มาดูรายชื่อที่หน้าประตูนะครับ ว่าใครได้ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ นะครับ อ่า กลุ่มแรกเข้ามาก่อนนะครับ เข้ามาไหน เข้ามาในห้องสอบห้องนี้นะครับ อ่า เราดูตรงนี้เป็นประตูทางเข้าห้องแลบเรานะครับ ให้พวกเราเรียงกันมาตามลำดับนะครับ เข้าแถวตอนเรียงกันมาตามลำดับ A หนึ่ง วิ่งไปข้างหน้าสุดขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วน A สิบหก อยู่ท้ายสุดตรงนี้นะครับ ท้ายห้อง B เหมือนกัน ฝั่ง B จะอยู่ริมหน้าต่าง ฝั่ง A จะอยู่ฝั่งริมประตูนะครับ อ่ะ ดูอันหนึ่งก่อน หนึ่งถึงห้าเนี่ย หนึ่ง A ถึง ห้า A แล้วก็ หนึ่ง B ถึง ห้า B จะอยู่ในห้องที่เราตรวจตรวจแลบกันนะครับ คราวนี้เราจะเห็น mark กลมๆ เห็นไหมครับ สีม่วงกับสีแดงเนาะ สีม่วงจะเป็น station ที่เราเข้าไปนั่งทำข้อสอบ สีแดงจะเป็นจุดที่เราพักนะครับ แต่เราก็ไม่ได้พักเฉยๆ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ทำนะครับ อ่ะ เริ่มต้นพอโหลดมาทุกคนมาจุดจุดพักแล้วนะครับ จุดพักตรงนี้เนาะ พอได้ยินเสียงออดปุ๊บ ให้พวกเราเข้ามานั่งทำแลบที่หนึ่ง สอง สาม ตามหมายเลขของประจำตัวของแต่ละคนนะครับ อ่ะ ทำใช้เวลาสามนาทีนะครับ สามนาทีทำปุ๊บ พอทำเสร็จเราก็ไปจุดพักนะครับ หนึ่งนาที หลังจากนั้นพักหนึ่งนาทีก็จะได้ยินเสียงออดอีกนะครับ ก็ให้เราเข้ามาทำสองไปแล้วก็พักสามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นคือลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่ง สอง สามเข้ามาเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก แต่คนที่ได้สิบหกนะครับ สิบหก ตำแหน่งใครได้โต๊ะนี้ปุ๊บ พอหลังจากทำสิบหกเสร็จ ต้องรีบวิ่งนะครับ ย้อนกลับขึ้นมาทำข้อหนึ่ง ตรงนี้จะสนุกสนุกสนานมากนะครับ อ่ะ ทำตรงนี้เนาะ มารอที่จุดที่หนึ่ง เห็นไหมครับ โอเคไหม เอาใหม่นะ อ่ะ พัก พอกดออดปุ๊บ เข้ามาทำตรงนี้สามนาที ทำเสร็จเข้ามารอตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งนาที ได้ยินเสียงออดอีก ก็เข้ามาทำตรงนี้ สามนาที เข้ามารอหนึ่งนาที แต่เป็นไงครับ ไอ้สิบหกเนี่ย ต้องรีบวิ่งขึ้นมาที่หนึ่งนะครับ จากท้ายห้องมาหน้าห้องเลย โอเคไหม อ่ะ คราวนี้เราดูระหว่างพักมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ เราจะได้กระดาษแผ่นนี้ไป มีสิบ สิบสี่อุปกรณ์นะครับ เป็น R กับ C เห็นไหมครับ หมายเลขชุดอุปกรณ์เป็น สอง เอ นี่ตัวอย่างนะครับ ให้พวกเราอ่านค่าอุปกรณ์พวกนี้ในระหว่างพักหนึ่งนาทีนี้นะครับ โดยอ่านแล้วนำคำตอบมาจดลงในนี้ อันดับแรกใส่หมายเลขอุปกรณ์ก่อนนะครับ เมื่อกี้ สอง เอ เนาะ อ่า แล้วก็อ่านค่าอุปกรณ์ที่อ่าน อ่า ค่าตัวอุปกรณ์ที่อ่านได้นะได้ค่าเท่าไหร่ พร้อมระบุค่าความผิดพลาดและหน่วยที่ถูกต้องนะครับ สิบสี่ อัน เห็นไหม สิบสี่ อุปกรณ์ โอเคไหมครับ อ่า คราวนี้เราจะเอากลุ่มแรกเข้ามาก่อน กลุ่มที่หนึ่งเข้ามาก่อนนะครับ หลังจากทำเสร็จ เมื่อกี้เราทำสามนาที พักหนึ่งนาทีเนาะ ก็สี่นาที สี่นาทีมีสิบหกฐาน เป็นเท่าไหร่ครับ สี่คูณสิบหก หกสิบสี่ ใช่ไหมครับ ประมาณชั่วโมงหน่อยๆ กลุ่มที่หนึ่งทำเสร็จแล้ว ก็จะไปเก็บตัวไว้ข้างหลังห้องนี้นะครับ ห้องที่เราทำแลบอะตอมกันนะครับ ข้างหลัง เก็บก่อน จากนั้นก็จะโหลดกลุ่มสองเข้ามาทำเหมือนเดิมนะครับ พอกลุ่มสองทำเสร็จ ก็จะปล่อยทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองออกไปนอกห้อง โหลดกลุ่มสามกลับเข้ามา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้อง standby รอนะครับ รอเรียก เดี๋ยวจะโทรตามหัวหน้าแต่ละ sec นะ โอเค ในการทำแลบก็หมดแค่นี้ครับ